นางเอกใช่ไหม
Uraraka ยังไม่เคยเล่นเลยลองดู โอเคครับผมทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยกันนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม My Hero อะไรวะ เกม My Hero Ultra Rumble นะครับผมวันนี้มากับเพื่อนนะฮะเราจะมาลองเล่น Uraraka ดู ครั้งแรกเลย Let's go ลงไหนลงไหน
ใกล้กล่องเลยตอนนี้เลย
ใกล้กล่องตรงไหน นี่เลยใกล้กล่อง
อุ้ยอย่าใกล้ไป
<laughs>
เอาเน้นฟาร์มกันดีกว่า
โอเคโอเคเน้นฟาร์มแถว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 นี้แล้วกัน มาดูว่าคนจะเยอะแค่ไหน
ไม่ว่าจะลงเมืองน้ำก็ไม่ได้ลงวะชักมัน
โอ้โห
อู้ตีหนึ่งว่ะ
เมืองน้ำแม่งโลกยุนเลย
นั่นแหละไม่มีใครอยากลงไม่ใช่ของน้อย จะสู
อุ้ยเชี่ยข้างหน้ากูโอ้โหข้างๆกู อืม
กล่องทองของกูสองอันเลย
กองทองของกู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  กูเปิดละไอ้เหี้ยอีลากไม้วิ่งไปแล้วลากไม้วิ่งไปแล้ว
ไปไป
เอ้ยเอ้ยมันมันตามเพื่อนมันตามเพื่อน
เน้นฟาร์ม
เชี่ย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 ไปไปแล้วกู
สีเขียวเต็มตัวกูเลยไอ้เหี้ย
ไปแล้วกูกูไปแล้วกูเข้าถ้ำแล้วนะเพื่อนไป
เฮ้ยเดี๋ยว ในถ้ำมีคนนะ
<laughs> ในถ้ำมีคนเนอะ
ไม่รู้กูมั่ว
วู้กล่องทองกล่องทองเพื่อนกล่องทอง เอาดิมียัง
แต่ไอ้ตรงเนี้ยกูไม่มีเลยอะตรงที่กูจะไปเนี่ยไม่มีคนเลย
ตอนนึงเพื่อนขอฟาร์มก่อน
ไม่มีแต่ของแดงๆไอ้สัส เอาสีกูมาให้หน่อยดิสีเหลืองๆอะ
สีสีเหลืองเหลือง
นะ ตัวกูต้องการเหลืองๆไว้ไปจะอัพ skill ตัวเองได้
เออ เฮ้ย
สีม่วงอีกแล้วไม่เก็บนะสีม่วง
เอาเอาเอา มือลั่นกดใช้ skill อืม
ตัวกูไม่มีคนเลยโล่งโล่งโจ้งเลย
ตรงมึงไม่มีตรงกูตรงกูบวกบวก <laughs> บวกกับชิการาคิอยู่ อืม โดนไป อุ้ย เฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บ ไอ้เพื่อนวิ่งไม่รอกูเลย
เลย เอาตัวใครตัวมันตัวฉันและตัวเธอ มาหากูได้นะพี่
แป๊บนึง ขอดกยาสักครู่
เพื่อคนอยู่
กูไม่มียาฮิวเลยเอ้ยมีอยู่โอ้โห
เมากูเนี่ยกูมีเต็มเลยฟาร์มมาเต็ม
กูมีกูมีกูมีอยู่กูมีอยู่
ช่วยคนแบบตึงๆกูชุบได้ละ
เฮ้ยเหี้ยกูตกใจซีเมนใครวะเนี่ยซีเมนเพื่อนเหรอ
โอ้ยคนเต็มเลยว่าไม่ใช่คนไอ้เหี้ยเมืองฟาร์มใหม่เราไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวนี้คนโคตรเยอะเลยสัส
อ๋อไม่น่านะเขาถึงชอบลง
ตอนนี้ไม่มีเลยนะ เฮ้ยคนข้างหน้าเรา
อืม
มากู
มาร์คมึงมาร์คมึง ไหนวะคนคนคนที่แบบ
สายฟ้าสายฟ้าเอาเลือดไปเลือดไปเลือดไป
เพย์อ๋อ player โอเค
เลือดกูเต็มตัวเลยเนี่ยตรงข้างหน้าเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ออกเหมือนนะมัน mark เลยอะ กูชุบได้ครั้งหนึ่ง เหี้ยสายฟ้า
เออ ชุบได้แต่กะ
มึงมีเหลืองๆให้กูว่าการเหลืองๆอะ
ไม่มีเลยมันมีแต่ม่วงๆอ่ะ
เรื่องก็ตรงนู้น
ในทีมเรามีใครม่วงๆไหมอ่ะ
ตัวมึงฟ้าฟ้าปะ ไม่มีว่ะ ของทองของทอง
เอ้ยนี่ไงเหลืองๆเพื่อนเพื่อนให้เนี่ย
เก็บเก็บเก็บ สีเขียวกูปีอยู่อะ
เจอกูสีฟ้าดิเขียวๆก็โยนให้เพื่อนไปแล้วกัน
การ์ดเนี่ยการ์ดชุบการ์ดชุบอะการ์ดชุบที่มันไม่มันชุบไม่ได้อะ
โอเคโอเค เอามามา
มีกบใกล้ๆเราอยู่นะกบอะ
มีกบอยู่ใกล้ๆเราเหรอ
มันมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
airdrop ลง
ช่วยก่อนจะ
เอ้ยโล่ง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 ตอนนี้ยังโล่งอยู่
เก็บก่อนเลย
เพื่อนเปิดเลยเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเปิดแล้ว
ไม่ต้องเน้นอัพตีให้มันถึงเวลเก้าอ่ะแล้วค่อยไปอัพเวลอื่นให้มันค่อยเวลสี่ขึ้นอ่ะ
โอเค
อย่างละสี่อ่ะมันจะได้เอฟเฟกต์พิเศษ อากาศชุบเปล่า
ฮะ เอ้ยได้ละกาชุบ กูมีกระเป๋าละ เก็บเก็บ เก็บแบบม้วนๆเลยอ่ะมันๆเลยอ่ะ
เน้น ตกกูแปลงร่างได้ละ บอกเลยว่ามันม่วน
<laughs> ม้วนแบบม้วนๆเลยเอ้ยมีมีตัวตีมาเดกุเดกุอุ้ยอุ้ย โทษเอ้ยไม่ใช่
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
บาคุโกบาคุโกวิ่งมาบาคุโกวิ่งมาแบบวิ่งใส่เลย
เฮ้ยเพื่อนกูสร้างตึก
อ๋อ skill E มันมั้ง
กูจะขึ้นด้วยไอ้เหี้ย
เอาเอา เอา เอาไอ้เหี้ย เออเออเอออ่ะ ไอ้กูกูกูโดดเป็นกบเลยอ่ะ
บอกไหมบอกไหมบอกไหม
ไหนไหนบอก
คีไฟติ้ง
นู่นนู่นเหรอ ไม่ถึงวะ
แต่กูจะไปจุบคน
เฮ้ย
เจ้าคนปั๊บ
skill ตีธรรมดากูเวลหกแล้วแต่กูยังตีได้แค่สามครั้งเองเพื่อน
เฮ้ยมีคนซ้ายซ้ายกูซ้ายกู
สายมึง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 อ๋อปูนปูนเจ็บเจ็บเอ้ยมันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะเอาเลยเอาเลยเลยใส่ได้ใส่ได้หนัวได้หนัวได้เอาวืด
ใส่นัวอยู่ใส่นัวอยู่
ล้ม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 
มันหนีไปไหนแล้ววะ
หลังกำแพงนี่แหละ
เฮ้ยอีอีนี่อีนี่ อีสาลาย
อะสาลายไอ้เถาวัลย์นั่นเหรอ
อีนี่สาลายอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
โลแล้วโลแล้วโลแล้ว
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงแม่งนัวจัดจนแบบเข้าของแม่งพุ่งพืดพุ่งพืดเดี๋ยวไอ้
อ่ะ ขอวิ่งต่ออีกหน่อยดิ
เอ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เออ
หลังเพื่อนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตรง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 เนี้ย แถวแถวเนี้ยเออ เห็นคน นี่ไงนี่ไง
อ๋อฮะอ๋อฮะ ขอวิ่งเก็บเก่งเอ้ยคนหน้ากู
ใครวะ ไอ้สายฟ้าไอ้สายฟ้า
สองคนเลยสองคนเลยสองตัวเลยมามามาช่วยเพื่อนกัน
เอ้ยไอ้ข้างล่างกูข้างล่างกู
กลับมาได้ปะ จะแปลงร่างได้แล้วเนี่ย
งั้นกูขอดกยาเกาะแป๊บหนึ่ง
แปลว่าอะไรไรเหี้ย
อืม อยู่ไหนอยู่ไหน อืมเอา เอากูโดนขัดโอ้ กำลังกด อา เลย
หมาไล่สัตว์มา
โอ้
มึงทำอะไรเพื่อนกูไอ้เหี้ยเหี้ยมันฝรั่ง เหี้ยสาหร่ายสาหร่ายเอามึง น็อกน็อกน็อก
กูดกยาแป๊บกูดกยาแป๊บไอ้เหี้ยดาบิเล่นกูเจ็บมาก
นัวอยู่นัวอยู่ หมัดกูหมดแล้วอ่ะ เอ้ยชิบหายแล
เออเต็ม้เต็ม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 
วเดี๋ยวกูก่อน
กูมาแล้ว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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เพิ่มกลับก่อน โอ้ยกูโดนกูโดน
โอ้
ตา
โห
เดี๋ยวก็ตา
ตีเกาะแตกเลย
ขอเพิ่มกรอบแป๊บ
ชิด ยังเจ็บ
กูแดกยาแป๊บนึงกูแดกยาแป๊บนึง
โอ้ กูตายกูตายกูตาย
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบได้
เออกูลุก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  ไปแล้ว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  อ๋อกูลืมกูลืม ขอหลบแดกยาแป๊บหนึ่ง
เรากลับมา regroup กันก่อนแหละ
ไอ้เหี้ยกูกูตีใครไม่โดนเลย <laughs> กูตีใครไม่โดนเลยเหี้ย
เฮ้ยได้กูฟรีได้กูฟรีตรงเนี้ย
เด็กกูฟรีเหรอ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนี่ยบนกูเนี่ย
กำลังไปกำลังไป พร้อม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 เต็มหมดเต็มหมดเต็มทุกหลอด
มันดีดีฟรีอ่ะ หน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ยหน้ากูเนี่ย
เอาวืด
ลุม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  ไปแล้วไปแล้ว ลวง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 เอ้ยมันขึ้นไปข้างบน กูตีฟรีกูตีฟรีกูตีฟรี ก็แตกก็แตกก็แตกมีคนมาช่วยมันมีคนมาช่วยมันกูแปลงร่างมาแล้วไอ้เหี้ยมา ล้างก
โอ้ยูโอ้ยเหี้ยกูอีกแกกูโดนอีกแก
อือ
ลุกลุกสิตัวกู
มาดิสัตว์กูเอาลุมเด็กกู
ลุกสิตัวกู โอเคกูลุก
มึงรู้ป่ะ
กูลุกกูแล้วกูลุกแล้วกูลุกแล้วกูลุกแล้วดกยาแป๊บดกยาแป๊บอุ๊บแม่งเอ้ย ลุกลุก
กูหนีแล้วไอ้เหี้ยกูอยู่แล้ว
ลุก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 ตัวกูลุก ไอ้เหี้ยมันเอ็กซ์คิวกูเอ้ยไม่ไม่ว่ะมันตีธรรมดา
ขอเพิ่มเลือดแป๊บนึงขอเพิ่มเลือดแป๊บนึง
กูขอเวลาแป๊บกูขอเวลาแป๊บหวังว่ากูจะลุกเอง อย่าอย่ามีใครเห็นกูไม่นะไอ้เหี้ย
กดไอคิวเหรอ
ไม่ไม่มันค่อยๆตีกู เออเออเรียบร้อยของกระจาย
เดี๋ยวกูไปแอบชุบ
โอเคโอเค
แป๊บนึง มีบัตรชุบสองอันไหนไอ้เหี้ยมาดิ เดี๋ยวจะ มา เอาของไป แบกได้แค่นี้แหละ
Thank you thank you เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันบวกยกล่างเลยอ่ะกูขอวิ่งไปดูเก็บเก็บมาดิเฮ้ยข้างล่างเนี่ยที่มันฆ่ามึงเนี่ย
เออโอเคโอเค
เฮ้ยของเต็มเลยข้างล่างศพมึงอะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนแป๊บนึง
เอ้ยโดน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 ลอยโดนลอยโดน เดี๋ยวขอยัดเก็บของตัวเองสักครู่
มาดิเหี้ย อะไรกันวะเด็กกูอยู่นอกวงเด็กกูอยู่นอกวง
ไอ้กูนอกวงเหรอตรงตรงไหนเอ้ยเดี๋ยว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 กูเก็บเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บเพื่อนกูกูมีชุบกูมีชุบ
เนี่ยหน้ากูเนี่ย
ขอยัดแอบชุบฮะอุ้ยวงบีบเหรอ อ่ะเอาบัตรบัตรบัตรชุบกูอยู่ไหนอะ
กูล่วงกูล่วง
เอ้ยชุบยังไงวะ
มาช่วยมึงอยู่กูเปล่า
ไม่รู้กูมี
คานอยู่กูคานอยู่ คานเยคานเยคานเยเวส
เอ้ยค่อยค่อยคานไปค่อยค่อยคานไป
เว้ยคานเว้ย มีคนอยู่บนหัวกูกูขอเนียนๆก่อน เชี่ยบิตี้ใหม่มา กูผ่ายแล้ว ผ่านสี่วิสี่วิกูขอสี่วิแล้วกูจะเชิญสาย
เอา
เอ้ยอยาอยาเหลือวิเหลือศูนย์วิมึงฟื้นให้กูส
เอาวีดีเอาตายโอ้โหกูไอ้สัสเลยมัวแต่จะเอ็กซ์คิว
ิ ไปแล้ว
เออ
วิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งโลด
มันขึ้นว่ากู
วงแดกตูดวงแดกตูด
ว่ากูมีไอ้เหี้ยบัตรชมพูชมพูเนี่ยใช่ไหมห้าเหมือนของมึงอ่ะแล้วพอกูเปิดกระเป๋ามาไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลยนอกจากยาแล้วกูแบบไอ้เหี้ยกูจะชุบเพื่อนยังไง
รัวจัด โอ้กูโดนนัวกูโดนนัว จงฟื้นขึ้นมา เอ็กคลิเบอร์ของกูไป
นี่ นี่เอ็กคาลิเบอร์มึงอะ ตกยาเพื่อนขอของก่อนนะ
กูบีให้มึงแค่นี้ว่ะเพื่อน
<laughs>
สุดดีว่ะ แต่ไม่มีใครเข้าวงเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่หนึ่งไหมเนี่ย
เป็นไปได้อยู่
อีกสองตีอีกสองตี
ปาดิสัตว์ปาดิสัตว์ ไอ้ท่านหญิงมาละแอนนี่แล้วนะฮะ
แอดดี้มันแต่งตัวงี้เหรอ
แบบนี้แบบประมาณนี้เลย มีคนเปล่าเฮ้ย
เรียบร้อย จบ
ดีหนึ่งเออดีหนึ่งแบบงงๆ
ไอ้ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้เฮียดาบิลงไปนอน
สกิลพิวกูมันได้จริงว่ะ
กูไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่เลย เลขหกเพื่ออีโมด
โอ้ยดาดาได้ใช้ทีไหม
<laughs> ใช้หน่อย <laughs> ใช้หน่อย
<laughs> ขอใช้หน่อยเว้ย ไม่ได้ใช้เว้ยเฮียเกมเปิดมาสามวันแล้วสัตว์
เออ
โอ้ยได้เอบวกว่ะเย้โคตรภูมิใจ
อุ้ยได้บีได้บีแต้มรวมเก้าพันอยู่โอ้โหโอเคถือว่าใช้ได้อยู่กับการเล่นครั้งแรก
โทโทรวมกูสองหมื่นหนึ่งอะ
โอ้โห
ทะลุหลอด โอโทโทดาเมจสองพันสอง เจ๋ง
เวลเก้าแล้ว โหเวลเก้ากูเล่นได้เท่านี้แหละ
กูรู้จักสิบเอ็ดคือสิบสามเยสล่า
เฮ้ยเหี้ย
พร้อมเลยเปล่า